ตอนนี้นะคะทุกคนหลายๆคนเนี่ยที่เล่นเว็บเดทมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยก็เริ่มที่จะออกเดทกันแล้วค่ะทุกคนเนาะเพราะว่าโควิดก็ซาแล้วนะคะและก็การเดินทางเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นแล้วนั่นเองค่ะแต่บอกเลยนะทุกคนว่าการที่เรานะเลือกสถานที่การออกเดทเนี่ยนะคะที่เป็นเดทแรกของเรานะคะเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะคะวันนี้โค้ชมีสถานที่ที่เราเนี่ยไม่ควรไปออกเดทเมื่อเราเดทแรกนะคะแล้วก็ถ้าเราเดทแรกเนี่ยเราควรไปเที่ยวสถานที่ไหนหรือว่าไปเดทสถานที่ไหนเดี๋ยวมาดูกันค่ะทุกคนเพราะว่าหลายๆคนก็จะติดปัญหาตรงนี้นะคะและก็อาจจะทำผิดได้นะคะเพราะว่าโค้ชบอกเลยว่ามันอันตรายกับสาวๆทุกคนมากเลยนะคะอ่าแต่ว่าการออกเดทเนาะทุกคนมันก็จะมีการออกเดทที่แบบว่าไปอ่าออกเดทกันหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะแล้วก็ไปออกเดทกันเป็นทริปนะคะคือไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันนะคะไป spend time ด้วยกันหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์แบบนี้เนาะแต่ก่อนอื่นเรามาเริ่มที่แบบว่าไปออกเดทหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงกันก่อนค่ะว่าเราเนี่ยจะไปออกเดทที่ไหนกันดีนะคะทุกคนถ้าเป็นนะคะหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงโค้ชก็แนะนำไปที่สาธารณะนะคะทุกคนอย่างเช่นร้านกาแฟ ร้านอาหารสวนสาธารณะนะคะหรือว่าตามห้างต่างๆนั่นแหละค่ะทุกคนที่แบบว่ามีคนพลุกพล่านนะคะแต่ว่าไม่ควรเลือกสถานที่ที่เสียงดังเกินไปหรือว่าวุ่นวายเกินไปเพราะมันจะเสียงดังทำให้เราคุยกันไม่รู้เรื่องนั่นเองนะคะก็ง่ายๆเลยค่ะทุกคนถ้าไปแค่หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็ไม่ต้องแบบว่าเลือกสถานที่อะไรให้มากมายก็ไปร้านกาแฟร้านอาหารสถานที่ที่มันมีคนพลุกพล่านที่ปลอดภัยกับเรานะคะไม่ใช่ว่านะคะเดทแรกเนี่ยก็ไปออกเดทที่ห้องเขาเลยอะไรแบบนี้หรือว่าที่โรงแรมเขาอะไรแบบนี้มันจะไม่ค่อยโอเคแล้วก็ไม่ปลอดภัยกับเรานะคะอ่านั่นแหละนะคะแล้วก็ถ้าหลายๆคนเนาะออกเดทกันเป็นแบบว่า long trip นะคะทุกคนไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะเราจะต้องคุยกับเขาก่อนค่ะทุกคนว่าเขาชอบที่ไหนเราชอบที่ไหนเราต้องตกลงกันก่อนก่อนที่เขาจะบินมาถูกไหมคะเพราะนั้นให้เราเลือกสถานที่ที่เราคุ้นชินนะคะหรือว่าที่เราอยากไปและก็เขาอยากไปด้วยนะตกลงกันค่ะทุกคนเนาะอันนี้ต้องคุยกันถามกันนะคะอาจจะนะคะทุกคนไปเที่ยวพัทยาไหมนะคะภูเก็ตเชียงใหม่เชียงรายนะคะเกาะสมุยเกาะเสม็ดอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนมันแล้วแต่เราสองคนตกลงกันนะคะว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดีนะคะแต่หลายๆคนค่ะนะคะไม่ชอบที่จะไปเที่ยวต่างจังหวัดกับฟออย่างเช่นกรุงเทพหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าคิดว่ามันไม่ปลอดภัยนะคะเพราะว่ามีสาวๆคนนึงนะคะบอกว่าถ้ามาออกเดทกับฟอที่กรุงเทพเนี่ยกลัวไม่ปลอดภัยนั่นเองนะคะก็เลยนะคะบอกให้ฝอเนี่ยนะคะไปแบบว่าออกเดทนะคะหรือว่าไปเจอเธอเนี่ยนะคะที่บ้านเกิดของเธอนะคะหรือว่าจังหวัดของเธอนั่นเองนะคะโค้ชบอกเลยนะทุกคนว่านี่แหละนะคะเป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำเมื่อเดทแรกนะคะเพราะว่าเราไม่รู้จักเขาค่ะทุกคนเรายังไม่เคยวิดีโอคอลหาเขาเลยนะคะบางคนเนี่ยไม่เคยวิดีโอคอลหาเขาเลยนะคะและเราไม่รู้เลยว่าเขานิสัยใจคอยังไงนะคะเราไม่ควรพาเขาไปที่บ้านเกิดของเราไปแนะนำให้พ่อแม่เรารู้จักที่บ้านของเราค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะทุกคนเพราะว่าถ้าผู้ชายคนนี้นะคะทุกคนเป็นคนที่ไม่ดีนิสัยไม่ดีหรือว่าเขาเป็นคนร้ายนะทุกคนที่แบบว่า หนีมาแบบว่าหลบซ่อนในเมืองไทยเราอะไรแบบนี้มันก็จะเป็นอันตรายต่อครอบครัวเราถูกไหมคะแล้วก็เป็นอันตรายต่อเราด้วยนะคะนั่นแหละค่ะทุกคนโค้ชไม่อยากให้ทุกคนนะคะเดทกับใครที่ไม่รู้จักแล้วก็ไปพาเขาไปที่บ้านนะคะเพราะว่ามันเป็นอันตรายเนาะแล้วเกิดที่แบบว่าเราไม่ชอบเขานะทุกคนเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบผู้ชายคนนี้เลยนะคะเราปฏิเสธเขาแล้วเขาไม่ยอมล่ะคะทุกคนเขาก็รู้บ้านเราแล้วเขาก็ไปตามถึงที่บ้านถูกไหมคะหรือเขาอาจจะไม่ไปไหนเลยอยู่ที่บ้านเราเลยและเราจะเดือดร้อนเพราะเราไม่ได้ชอบเขาไล่เขาก็ไม่ไปแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะทุกคนเพราะนั้นนะคะเดทแรกไม่ควรพาฝอไปที่บ้านเราแล้วก็แนะนำให้พ่อแม่เรารู้จักนะคะแต่ว่าถ้าใครตอนนี้นะคะที่นัดฝอไว้ที่บ้านเกิดของตัวเองแล้วนะคะโค้ชแนะนำแบบนี้ค่ะทุกคนคือให้เรานะคะพาเขาไปอยู่ในตัวจังหวัดนะทุกคนหรือว่าไปเช่าโรงแรมที่อื่นอยู่โดยที่ไม่พาเขาไปบ้านของเรานะคะคือไปเที่ยวตามละแวกนะคะในจังหวัดหรือว่าละแวกใกล้เคียงจังหวัดอะไรแบบนี้ค่ะเนาะนั่นแหละนะคะมันจะดีกว่านะคะแล้วก็ต้องเอาสถานที่ที่เราคุ้นชินคุ้นเคยด้วยนั่นแหละนะคะทุกคนเป็นอะไรที่สำคัญเนาะถ้าเราเนี่ยจะให้เขาไปออกเดทที่บ้านเกิดของเราเนาะไม่ควรพาเขาไปที่บ้านเพราะมันจะเป็นอันตรายกับเราทีหลังนั่นเองนะคะทุกคนเพราะนั้นนี่แหละนะคะทุกคนสิ่งที่โค้ชอยากจะบอกกับทุกคนเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยคิดว่าการที่ฝอเนี่ยไปบ้านเราเนี่ยมันจะดีเนาะมันจะแบบว่า มันจะทำให้แบบว่าเราปลอดภัยอะไรแบบนี้นะคะนั่นแหละค่ะทุกคนมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้เนาะถ้าฝอคนนั้นอ่ะเขาไม่ดีเขาไม่เขาเป็นคนไม่ดีเขาอาจจะเป็นผู้ร้ายที่แบบว่าหนีออกนอกประเทศมานะคะแล้วก็เล่นเว็บเดทแล้วก็มาเจอเราพอดีอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เนาะเพราะว่าเรายังไม่รู้นิสัยใจคอของเขาเลยนะคะเพราะนั้นไม่ควรพาคนแปลกหน้าเข้าบ้านง่ายๆนะคะให้เป็นเดทสองเดทสามค่อยพาไปก็ได้ค่ะทุกคนไม่สายเลยนะคะทุกคนเพราะนั้นนะคะก็นี่แหละค่ะทุกคนให้ทุกคนระวังไว้ด้วยเนาะการมีแฟนฝรั่งไม่ใช่เรื่องยากค่ะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญเลยเนาะทุกคนการที่เราเนี่ยจะออกเดทกับใครเนี่ยให้เราวิดีโอคอลกับเขาก่อนค่ะว่าเขาเป็นคนยังไงหน้าตายังไงนะคะเพราะว่าถ้าเราแบบว่าไม่เคยวิดีโอคอลกับเขาเลยหนึ่งเลยเขาอาจเป็นสแกมเมอร์เขาก็แค่โกหกเราแค่นั้นแหละค่ะทุกคนว่าเขาจะมาออกเดทแต่เขาไม่มานะคะหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะผู้ชายที่แบบว่าหวังแค่ holiday girlfriend หรือว่านะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วก็มาออกเดทกับเราอะไรแบบนี้นะคะและเราก็ไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของเขาหน้าตาเขาก็ไม่รู้อันเนี้ยไม่ปลอดภัยกับเราแน่นอนนะคะเพราะนั้นวิดีโอคอลกับเขาก่อนแล้วก็เรียนรู้กันสักพักก่อนค่ะทุกคนถ้าฝอคนไหนที่แบบว่าเพิ่งคุยหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็บินมาเลยโค้ชว่ามันเร็วเกินไปเนาะนั่นแหละนะทุกคนแต่ให้เราตัดสินใจเองนะคะแล้วก็เอาความรู้สึกของตัวเองนะคะเป็นที่ตั้งนะถ้าเรารู้สึกว่าเออมันโอเคนะผู้ชายคนนี้วิดีโอคอลด้วยแล้วนู่นนี่นั่นนะคะก็ออกเดทได้เลยนะคะแต่ว่า ถ้ายังไม่วิดีโอคอลนะคะ และเราก็ไม่รู้เลยว่าเขามีตัวตนจริงไหมโค้ชก็ไม่แนะนำให้ทุกคนออกเดทเนาะเพราะว่ามันอาจจะเป็นอันตรายกับเรานั่นเองเนาะอ่านั่นแหละทุกคนเพราะนั้นนะคะ การมีแฟนฝรั่งนะคะ ในโลกออนไลน์นะคะ ไม่ใช่เรื่องยาก ขอแค่เรารู้วิธีการขั้นตอนและก็มีสติทุกครั้งในการเล่นเว็บเดทออนไลน์ก็แค่นั้นเองนะคะ ถ้าใครนะทุกคนอยากจะรู้ขั้นตอนในการมีแฟนฝรั่งนะ ทุกคนโค้ชก็มีคอร์สให้กับทุกคนนั่นก็คือคอร์สมีแฟนได้แม้ไม่เก่งภาษานะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ไม่อยากตกเป็นเหยื่อของสแกมเมอร์นะคะ แล้วก็ไม่อยากจะเสียเวลาในเว็บเดทนานๆ ก็มาลงทะเบียนเรียนคอร์สนี้ได้เลย เพราะว่านะคะทุกคนก็จะมีโค้ชเป็นที่ปรึกษานั่นเองนะคะ ถ้าทุกคนมีปัญหาก็สามารถถามโค้ชได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ